เคล็ดลับเปิดผิวใสในวัย ที่มากขึ้นนะคะ วันนี้เคล็ดลับค่ะที่พี่เล็กในวัย หกสิบสี่ ผิวเด็กผิวอ่อนวัยนะคะ ด้วยตัวน้ำนมม้าหน้าเด็กค่ะนะคะ เรากดน้ำนมม้าห้ากดนะคะ แล้วก็ทาที่หน้านะคะ บริเวณหน้าแล้วก็นวด สิบ ท่านวดนะคะ ตั้งแต่ใต้คอไปเลยนะคะ จะเห็นว่าผิวเราจะ เรียบเนียนนะคะ ฝ้ากระก็จางเร็วด้วยวันนี้เปิดผิวใสในวัยเลขหกนะคะ ด้วยตัวน้ำนมม้าหน้าเด็กค่ะ วันนี้เรามาหน้าเด็กด้วยกันนะคะ นวดตั้งแต่ นะคะ ทาให้ทั่วบริเวณผิวหน้านะคะ นวดตั้งแต่ใต้คอค่ะ ท่าละหก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นะคะ โป้งคีบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ท่ารูดร่องแก้ม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ท่าเปิดม่าน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ถ้าเปิดม่านจะได้ใต้ เอ่อ จะได้ก็คือลดอาการบวมใต้ตา แล้วก็ตาที่คล้ำที่ดำ แล้วก็บริเวณ เอ่อ บนเปลือกตาได้ดีมากๆนะคะ แล้วก็ท่านี้ท่า ปั้นดั้ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ท่าปั้นดั้งจะช่วยในเรื่องของริ้วรอยร่องลึกบริเวณที่กลางระหว่างคิ้วด้วยนะคะ แล้วก็ท่าเคลียร์ริ้วรอยนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ปาดเหม่งปาดหน้าผากนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นะคะ แล้วก็พยายามผลักหน้าขึ้นนะคะ จะเห็นว่าผิวเราจะเด้งเด็กมีอิลาตินและคอลลาเจน เติมคอลลาเจนแบบเร่งด่วนนะคะ เติมคอลลาเจนแบบเร่งด่วนแล้วก็ตบขึ้นนะคะ ตบขึ้นเลยค่ะนะคะ จะเห็นว่าผิวเราจะเด็กเนียนนะคะ แล้วก็ไม่มีรูขุมขน เพราะว่าตัวนี้นะคะมีตัวอะลาโทอีนนะคะ ตัวในน้ำนมม้าหน้าเด็กช่วยในเรื่องของขจัด ผิวตกค้างหรือสารตกค้างได้ดีมากๆ และก็นวดแล้วจะเปิดผิวใส เติมคอลลาเจนเป็นทางลัดให้ผิว เติมคอลลาเจนแล้วก็อ่อนวัยลง แค่สองมือเราค่ะ แล้วก็เดินน้ำเหลืองด้วยกัน อย่างนี้เลยค่ะ มาลงที่คอนะคะ วันนี้ค่ะ แจกสิบท่านวดให้คุณไปนวดกันแล้วก็ฟินเลยนะคะ